สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายที่ดินแม่ริม เส้นโรงเรียนนานาชาติเปรมนะคะ พื้นที่เยอะค่ะ 11 ไร่ครึ่ง แปลงนี้ขายราคาไม่แพงนะคะ เพียงไร่ละ 850,000 บาท ทำเลห่างจากโรงเรียนนานาชาติเปรมออกมา 8 กิโลค่ะ ห่างจากถนนหลวงเส้น 3009 เส้นสลวงเข้ามา 1 กิโลนะคะ ขอบเขตที่ดินเป็นตามในรูปกรอบเหลืองเลยค่ะ ในที่ดินจะมีบ่อเป็นบ่อน้ำขนาด 2 งานนะคะ แปลงนี้ห่างจากถนนเส้นเชียงใหม่ 107 เข้ามา 10 กิโลค่ะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 30 กิโล ด้านหน้าเป็นถนนดินนะคะ ติดถนนยาวเป็นเส้นสีขาวนี่เลยค่ะ ลักษณะที่ดินปัจจุบันนะคะเป็นที่นา แปลงนี้ตั้งอยู่ในเขตตำบลสลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีไฟฟ้าผ่านนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ เหมาะสำหรับทำบ้านสวนทำฟาร์มสเตย์นะคะ วิวภูเขาไกลๆ บริเวณที่ดินเป็นที่เห็นเป็นวิวท้องนานี้ทั้งหมดเลยค่ะ ขอบเขตก็ไปชนตรงขอบต้นไม้สูงๆนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนดินตรงนี้มีโครงการที่จะเป็นคอนกรีตเข้ามาแล้วค่ะ ตอนนี้รองบประมาณ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ดูทำเลโซนนี้แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ แปลงนี้แนะนำค่ะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไลน์และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ